นี่ครับผม ฮอยกัดหญ้าเขียวปื้อเลยครับ พุ้นน่ะ ใหม่ๆ เลยครับ อุ้ย มันหนุ่ยเลยเลย กัดหญ้าเขียวเลยครับ อุ้ย มีตัวเลยครับนี่ เดี๋ยวหาสักอันครับผม นี่ครับผม วางไว้มันสักอันครับ เหยื่อข้าวอ้อยผม ฝา โอเคผม เรียบร้อยครับ หนึ่งอัน เดี๋ยวผมหมายโฟมกันนะครับ ถ้าผมหมายโฟมเนี่ยจำบ่ได้ครับ ครับ สวัสดีผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้มาอยู่หากินคือเก่าครับผม มาดักหนูเหมือนเดิมครับผม ครับ ตรงนี้ครับ เขาเฮ็ดนาปังข้างๆ นะครับ เขียวๆ นั่นนาปังครับ หม่องนี้เป็นทุ่งนาครับ เดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งหม่องนี้ก่อนครับ มันเป็นหม่องที่เขาถมดินไว้ครับ โอ้โห หญ้าหกเลย โอ้ เจอแล้วครับผม เจอแล้ว นี่ ขวย อุ้ย ขวยใหม่ๆ เลยครับ มาเบิ่งทางกัน เดี๋ยวๆ ขวยใหม่ๆ เลยครับผม โอ้ย มีตัวครับ มีตัว นี่ มันเหยียบหญ้าครับเนี่ย นี่เหยียบหญ้าแห้งพุ้นน่ะ นี่ทางมัน อุ้ย นี่ผมทางมัน เห็นทางแล้ว เห็นทางแล้ว ไม่ยิ้มนี่มุนเอเดเลยครับเนี่ย อุ้ย พี่ นี่เปียวมันวะเนี่ย โอ้ย พี่ขวยนึงบักใหญ่ครับไหนครับเนี่ย ไป หนูคั่วเลยเนี่ย อืด สองขวย อุ้ย บ่มีฮอยคนดักเลยครับ มึงดู ห้ามกินเปียกบักหอยมึงดู ใหม่ๆ เลยครับ ใหม่ๆ เลย โอ้ ดินยังเปียกๆ อยู่ บักหอย ดินยังอยู่ในหอย อุ้ย ไม่มีลุ้นครับ แบบนี้มีลุ้น เดี๋ยวผมมาดักอ้อมนี่ครับเนี่ย โอ้ หญ้าต่ำๆ ผมแปลนเติร์ดเลยครับ โล่งๆ พอเขาเห็นนาปังข้างๆ ครับ หนูนี่มักหม่องส่ำใดส่ำหนึ่งก็อยู่แล้วครับ พี่ทางมา อู้ นี่ครับทาง โอเคครับผม มาครับผม มาเบิ่งอยู่นี่สองอันครับ อยู่ป่า เหยื่อข้าวอ้อย ว่าไงครับ ฮะ ครับ หายครับผม เหล็กแต่งหายผม เหล็กโมดิฟายหายครับ ดักไว้นี่ ตามเสียง อู้ ฝาดำส้มเห็นแล้ว ฝาดำส้ม อุ้ย ถืกครับผม ถืก อุ้ย หนูเฒ่า หนูเฒ่า อุ้ย นี่ ได้ผลอีกแล้วครับผม ได้ผลอีกแล้ว กับเหยื่อฝาข้าวอ้อย อู้ หนูเฒ่า อู้ ถืกไหมครับ เร็วๆ ยัง อู้ มันมันครับผม อู้ แต่ไม่สวยเลยครับเนี่ย รุ่นกระดูกพลอยครับ รุ่นเนี่ย ขั่วแซ่บครับ อุ้ย เอาแล้วผมมาหนึ่งแล้ว นี่ฝาเข้าอ้อย ได้ผลครับ เก็บครับผม เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนครับ อีกอันหนึ่งอยู่นี่ครับผม นี่ครับ อันหนึ่งอยู่นี่ เดี๋ยวผมห่างอันนี้ไว้ก่อนนะครับ มันหมาน มันหมาน แต้มไปสวย โอเคผม ห่างไว้ไหมครับ ขึ้นลำไว้เรียบร้อยครับ ค่อยๆหยอดนะครับ เดี๋ยวมันลั่น เอาหยอดไว้ไหมครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับตัวนี้ อีกอันหนึ่งอยู่ข้างกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอันนี้ก่อนครับ สองอันครับผม มันกัดหญ้าเขียวๆเลยครับ ไปลุ้นกันแบบนี้ครับ ลุ้นกันต่อ โอ้โหครับ โอ้ นี่ก็โดนครับผม อุ้ย โดนครับ โดนแล้ว เอาแล้วผม ฝาเหยื่อเข้าไว้อีกแล้ว หนูเท้าครับผม โอ้ ทำงานอีกแล้ว ไม่ อู้ รุ่นเดียวกันนะครับมัน รุ่นซ้ำโตเหมือนกันเลย นี่ หนูขั้วเดียวกันครับเนี่ย ห่างไว้ไหมครับผม ห่างไว้ นี่ สองแต้มติดกันเลยครับ มันหมาน มันหมาน เอาอีกแล้วผม ทำงานอีกแล้ว เหยื่อฝาเข้าอ่อยอะ หนูเริ่มสิออกดึกๆครับ อย่ามาฟังปุ่นบ่ออกได้ตัวหนึ่ง เมื่อนี่สองหลังเลยสองโตเลยครับ ลองดู เอา ทำงานผมห่างไว้ไหมครับ เท้าๆ รุ่นขั่วแซ่บผมรุ่นนี้ เก็บครับผม เก็บครับ มันหมาน มันหมาน